สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ จะมาคุยคดีลุงพลป้าแตนน้องชมพู่ ตอนนี้กำลังโด่งดังมากนะหลังจากที่โด่งดังมานานแล้ว เอฟ ซี ทั้งแม่ชมพู่และลุงพลบอกอยากให้ผมจัดทำคลิปหน่อย ว่าคดีนี้ใครจะแพ้ชนะศาลจะตัดสินและช่วงปลายเดือนธันวาที่ถึงนี้ นะครับ ผมก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่าคดีนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบข้อหนึ่ง นะแม่น้องชมพู่เป็นผู้เสียหายลูกแกหายไป นะครับและก็สงสัยลุงพลตำรวจก็ออกหมายจับโดยอาศัยพยานแวดล้อม นะครับและก็อาศัย นิติวิทยาศาสตร์ก็ซินโครตรอนไมโครคอนเดีย นะครับและเครื่องจับเท็จ หลายๆอย่างประกอบกันออกหมายจับแจ้งข้อหาประมาณสามข้อหาฆ่าคนตายโดยเล็งเห็นผล พรากเด็กทอดทิ้งเด็กนะครับและก็ทำลายสภาพแวดล้อมศพแวดล้อมศพอันนี้ก็เป็นเรื่องของตำรวจซึ่งมั่นใจว่าจะเอาลุงพลเข้าคุกได้ ในส่วนของ เอฟ ซี ฝ่ายลุงพลป้าแตนก็บอกว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน ไม่เห็นขณะลักพาตัวไม่เห็นขณะพาเด็กขึ้นเขาไม่เห็นขณะฆ่าไม่เห็นขณะ อะไรต่างๆไม่มีประจักษ์พยานเลย อันที่สองต่อสู้ทำนองว่าเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีความแม่นยำจนถึงขนาดจะชี้ชัด นะว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิด ไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่นะครับแล้วก็การได้มาซึ่งเอกสารหลักฐานต่างๆช้าเป็นปี นะครับ มีข้อสงสัยว่าจะมีการยัดหลักฐานกลั่นแกล้งใส่ร้ายลุงพลหรือไม่หากลุงพลกระทำความผิดจริง ก็น่าจะถูกออกหมายจับตั้งแต่ตอนเหตุเกิดใหม่ๆแล้วไม่ใช่ว่าเหตุเกิดเป็นปีแล้วเพิ่งมาออกหมายจับ ข้อหาก็เติมมาเรื่อยๆเติมเติมเติมมาเรื่อยๆจนสุดท้ายกลายเป็นฆ่าคนตายลุงพลคือแพะรับบาป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมอยากจะให้ความรู้นะครับว่าคดีอาญา ถ้าไม่มีประจักษ์พยานมีข้อสงสัยตามสมควรก็ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับ จำเลยไปอันนี้เป็นหลักง่ายๆตามวิอาญามาตราสองสองเจ็ดวงเล็บอ่าสองสองเจ็ดวรรคสองคดีนี้ใครแพ้ชนะ นะครับติดตามกันต่อไปนะครับปลายเดือนธันวา นะทุกคน ไม่มีใครพ้นกฎแห่งกรรมได้ เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์